หนูน้อยวาดรูปเสร็จแล้วเธอต้องการกินอะไรล่ะ เธออยากกินแพนเค้กทุกคนทำได้ไหมพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วล่ะพร้อมแล้วล่ะย่าพร้อมแล้วโอ้คุณย่าโอเคไหมคะมีอะไรหักหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะงั้นไปเริ่มกันเลยแป้งของย่าก็พร้อมย่ารู้วิธีทำแพนเค้กที่อร่อยต้องทำยังไง ตอนนี้เรามาทำกองแพนเค้กสำหรับเด็กน้อยกันเถอะ และจากนั้นก็ กลิ่นหอมมากเลย เอาล่ะเรียบร้อย ตอนนี้ก็เพิ่มความหวานลงไปด้วยและหลานรักของย่าต้องชอบมันแน่ๆจะเพิ่มน้ำเชื่อมเมเปิลของโปรดและก็ เนยด้วย ส่วนฉันทำแพนเค้กสีรุ้ง เพราะว่าฉันมีแป้งโดครบทุกสีเลยสุดยอด โอ้ทำไมสีฟ้าไหลไม่ออกล่ะ ทำไมอะ ออกมาสิ โอ้ยแป้งเต็มหน้าฉันเลยอะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่ต้องห่วงฉันออกก็เรียบร้อยแล้วทำอาหารต่อกันเลย เอาล่ะนี่คือแพนเค้กชิ้นแรกสมบูรณ์แบบ มีสีรุ้งแล้วจะขาดยูนิคอร์นได้ยังไงใช่แล้วต้องมีมันด้วยทำเสร็จแล้วล่ะคุณย่าคิดว่าไงบ้างคะ สวยงามมาก ฉันไม่เห็นมีสีดำเลย มันอยู่ที่ไหนติงโอ้ แกมาแล้วไปเอาสีดำมาให้ฉันทีขอบคุณเยี่ยมมากหยดลงไปสัก2-3 หยด เท่านี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ดูดแป้งขึ้นมาด้วยเข็มฉีดยา มันช่วยวาดสะดวกมากขึ้น ตอนนี้ฉันจะวาดแยงแมงมุมแล้วก็แมงมุมที่น่ากลัวมากๆให้ดู น่ารักจังเลย ดูนั่นสิ ตกแต่งจานด้วยเลือดสด โอ้หมายถึงน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่นะ แล้วก็วางใยแมงมุมและแมงมุมน่ารักของฉันลงไป ผลงานชิ้นเอกของฉัน โอ้ว้าวเวนส์เดย์มันออกมาสยองเออน่ากินนะ น่ากินมากๆใช่ทุกคนพร้อมหรือยังหนูน้อยรีบๆลองตอนที่มันยังร้อนอยู่ แล้วเรามีอะไรกันบ้าง ทุกจานสวยมากเลยโอ้ยนี่มันคือแมงมุมจริงๆงั้นเหรอ แม่จ๋า ไม่อะมันคือแพนเค้ก เวนส์เดย์ทำให้หนูกลัวอีกแล้วอะ แต่ว่าบางทีมันอาจจะอร่อยกว่าที่เห็นกันได้นะ แมงมุมทั้งน่ารักและไม่น่ากลัวสักนิดมันเป็นของกินนะ อร่อยจังแล้วอะไรต่อ โอ้แพนเค้กกับน้ำเชื่อมฉ่ำๆน่ากินจังเลย งั้นมาลองกัน ทั้งอร่อยแล้วก็หวานด้วย ยำยำ แล้วอะไรต่อ โอ้ว้าวมันคือแพนเค้กรูปยูนิคอร์น และใส่รุ้งด้วย โอ้บินสูงๆเลยยูนิคอร์นของฉันแล้วก็บินเข้าปาก มันอร่อยเกินบรรยาย
All right, all right, all right.
และแพนเค้กที่ชนะก็คือ ยูนิคอร์น อินนิดยินดีด้วย ครั้งนี้หนูอยากกินเฟรนช์ฟรายส์ ทำได้ไหมหนูอยากสุดๆเลย หนูน้อยไม่ต้องห่วงนะ ทุกคนคือมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในห้องครัว ใช่ไหมคะคุณย่า ใช่แล้ว เอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มาจากไหนกัน อินิดระวังด้วยสิ ย่าเต็มไปด้วยเปลือกมันฝรั่งทั้งตัวเลย อินิดเอ้ยย่ากดไม่ลงหรอก เธอนี่น่ารักจริงๆ ความสุขของย่าให้ช่วยเหรอ ก็ได้ งั้นรีบดึงออกมาให้ได้อีกนิดเดียวได้แล้ว ขอบคุณค่ะคุณย่า ต่อไปฉันจะหั่นมันด้วยมีดแบบพิเศษ ดูสิ เป็นชิ้นมันฝรั่งที่สวยมากๆ แบบหยักๆนะ ความคิดบ้าๆเข้ามาในหัวฉันอีกแล้วล่ะ ฉันจะทำมันฝรั่งหลากสี มันเจ๋งใช่ไหมะ ฉันได้มันฝรั่งสีรุ้งสุดเจ๋ง หนูน้อยต้องไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแน่ๆ เรียบร้อยใกล้เสร็จแล้วล่ะเหลือแค่ต้องเอาไปทอด ฉันมีกระทะแล้วก็น้ำมันด้วย จากนั้นก็เตา จะต้องไปทอดกัน เจ๋งใช่ไหมะ มันง่ายมากจนฉันอยากเป็นเชฟเลยนะเนี่ย แค่ต้องใส่หมวกใช่ปะ มันจะเป็นสีรุ้งไหมนะ ตอนนี้ก็มาเรียงที่จาน มันฝรั่งของฉันพร้อมแล้ว อินิดเธอเก่งมากเลย มันออกมาดีจริงๆนะย่าจะทอดมันฝรั่งเหมือนกัน แต่ว่าย่าทำมันฝรั่งแบบธรรมดาไม่มีสีนะ แต่มันก็อร่อยมากๆแล้วก็กรอบด้วย หยุดกินไม่ได้แน่นอน จากนั้นต้องใส่ซอสมะเขือเทศด้วย อร่อยมาก ส่วนมันฝรั่งของฉันก็สุกแล้ว ตักใส่จานได้ ตอนนี้มาเปลี่ยนสีกัน อ๋อเลอะนิดหน่อยนะ แน่นอนว่าสีดำเหมาะกับฉันมาก แต่ฉันไม่พร้อมสำหรับสไตล์ใหม่แบบนี้ เพราะงั้นฉันอยากทำให้มันฝรั่งเป็นสีดำไม่ใช่ตัวเอง เดี๋ยวฉันจะทำมันฝรั่งจากนรกที่ร้อนแรงของจริง ตอนนี้แหละขั้นตอนสุดท้ายแล้ว วอลล่า เธอคงไม่คิดใช่ไหมว่าฉันจะแค่มันฝรั่งสีดำนะ มันชื่อคลาวส์ หนูน้อยมันฝรั่งพร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้มันลองกันเลย ว้าว เป็นมันฝรั่งที่สวยงามจริงๆ ส่วนเวนสเดย์ทำให้หนูกลัวอีกแล้วอะ แต่หนูจะไม่กลัวอีกต่อไป มันคือมันฝรั่ง อร่อยสุดๆด้วย หยุดไม่ได้แล้ว แล้วต่อไปคืออะไร โอ้มันคือมันฝรั่งธรรมดากับซอสมะเขือเทศ อันนี้ก็ไม่เลวนะ อร่อยมากๆมากๆเลย อร่อยเกินบรรยาย โอ้แต่จานนี้ทำให้หนูสนใจสุดๆ มันคือมันฝรั่งสีรุ้ง หนูเคยเห็นมันแค่ในฝันเท่านั้นนะเนี่ย แล้วฟันก็เปลี่ยนสีด้วย หนูอิ่มแล้วล่ะ แต่ผู้ชนะก็คือมันฝรั่งสีรุ้ง ว้าวอินนิดเธอชนะอีกแล้วล่ะ ยินดีด้วยนะทำได้ดีมาก หนูน้อยเกือบวาดรูปเสร็จแล้ว ครั้งนี้คืออะไร เธออยากกินเบอร์เกอร์ ว้าว ทุกคนพร้อมหรือยัง แน่นอนต้องพร้อมอยู่แล้ว ย่าจะทำเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดในชีวิตของหลานเลย ตอนนี้เราจะเป็นขนมปัง จากนั้นก็เพิ่มมะเขือเทศที่หั่นเป็นแว่นๆซะก่อนนะ แบบนี้เลย และเนื้อสับด้วยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องทอดเนื้อจากเนื้อสับที่ดีเท่านั้น แบบนี้ และหลังจากนั้นก็สามารถเอามาประกอบร่างกันได้ ขนมปังผักสลัดสดๆ เนื้อชุ่มฉ่ำชีส มะเขือเทศและขนมปังอีกชั้นหนึ่ง โอ้เย่ย่าทำเสร็จหมดแล้วล่ะ โอ้ไม่เอานะอีนิด มันแค่แซนด์วิชง่ายๆ ไม่ต้องมาอ้อนย่าเลย เอาล่ะหนูก็มีไอเดียเหมือนกัน ขนมปังมันธรรมดาเกินไปจะใช้อะไรที่อร่อยมากกว่านั้น โดนัท จากนั้นราดด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่หวานๆ วัตถุดิบก็คือ ขนมและขนมเยอะๆ หนูน้อยชอบทุกอย่างที่มีรสหวาน เปรี้ยวและก็อร่อยด้วย ขนมหวานคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันอร่อยมากเลย
All right,
เอาล่ะ เหลือแค่เพิ่มมัชเมลโล่ด้วย น่ากิน ทั้งอร่อยและหวานด้วย ฉันอยากกินมันเองเลยนะเนี่ย ดูสิ สวยงามมาก พร้อมแล้ว เอาล่ะ ขนมปังดำของฉันพร้อมแล้ว จากนั้นใส่ชีสลงไป เนื้อทอดแดงๆ เราต้องการชีสมากกว่านี้ แล้วก็เลือดด้วย โอ้ ฉันหมายถึงซอสมะเขือเทศนะ ใช่แล้วเยี่ยมมาก และอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายด้วยนะ การตกแต่ง มันฝรั่งทอด มันจะกลายเป็นเลนที่เหมาะสมสำหรับสัตว์ประหลาดของฉันเอง ติงฉันต้องการความช่วยเหลือ
Let's go!
ใช่ ไม่ต้องกลัวหรอก มันไม่กินทุกคนหรอก มันไม่มีปากด้วยซ้ำ เธออยากได้เยลลี่ลูกตาของฉันงั้นเหรอ เน่ ฉันก็อยากกินมันเหมือนกันนะ ขอบใจมากติง ตอนนี้เอาเยลลี่ลูกตามาให้ฉัน มันเหมาะกับเธอมาก แต่ตอนนี้เบอร์เกอร์ของฉันต้องการมันมากกว่า เบอร์เกอร์ของฉันออกมาน่ารักมาก พร้อมให้ลองแล้ว เบอร์เกอร์ดูน่ากินมาก เริ่มจากอันไหนดีนะ งั้นเริ่มจากสัตว์ประหลาดแล้วกัน อ้ามตลกมากเลย แล้วก็อร่อยมากด้วย แล้วอะไรต่อ อ๋อใช่แล้วเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ดูเหมือนที่หนูว่าเลย มันต้องอร่อยแน่นอน งั้นมาลองกัน เอ๊ะ มันหัวหอมนะใครขี้แยง ไม่ล่ะหนูไม่อยากลองอีกแล้ว คุณย่าหนูไม่ชอบกินหัวหอม เอาล่ะยังเหลืออันที่สดใสที่สุดอยู่ มันคือเบอร์เกอร์หวานๆจากอีนิดนั่นเหรอ มีมัชเมลโล่และมีแล้วเลยทั้งหวานและอร่อย หนูเลือกไม่ได้งั้นมานับกัน และผู้ชนะคือจานนี้ แถมยังมีเยลลี่ลูกตาด้วย แบบนี้ชนะใสๆเวนส์เดย์ยินดีด้วยนะ มันทำให้เธอดีใจใช่ไหม โอ้ว้าวเร็วเข้าเวนส์เดย์ยิ้มให้กว้างกว่านี้สิ ยิงฟันเลย ไม่เหรอ ช่างเถอะที่มีรอยยิ้มที่สวยมากนะ หนูอยากดื่มโกโก้ ทุกคนทำได้ไหม ทุกคนพร้อมหรือยังหวังทุกคนจะทำได้นะใครจะเริ่มเป็นคนแรกล่ะ เร็วเข้าตอนนี้อยากจะผสมผงโกโก้กับนมในหม้อ มันจะออกมาเป็นโกโก้ที่อร่อยที่สุดเลย มาเพิ่มช็อกโกแลตแท่งกันด้วยนะ เครื่องดื่มช็อกโกแลตแสนอร่อย และโกโก้ต้องดื่มจากแก้วที่มีหน้าของคุณย่าอยู่เท่านั้น ดีขึ้นเยอะ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าใครเป็นที่หนึ่งที่นี่ คุณย่าเก่งที่สุดเลยค่ะ แต่ของฉันก็ไม่แพ้กันโกโก้นะ ฉันเจอช็อกโกแลตที่อร่อยมากด้วย ตอนนี้เติมน้ำตาลลงไปในหม้อ ใช่ค่ะแค่นิดเดียว นิดเดียวนะ
Okay.
โอ้มันหกนะคะ และตอนนี้ก็นม เอ้ยทำหกซะแล้ว แต่ว่ายังเหลือพอสำหรับโกโก้อยู่บ้าง
Okay.
เอาล่ะต่อไป สีขาวน่าเบื่อต้องเติมสีฟ้าให้เหมือนท้องฟ้าด้วย ดูสิสวยจังเลย แล้วก็ครีมสีเหลืองจะมีประโยชน์ ตอนนี้เราจะวาดมันที่ปากแก้ว และอย่าลืม sprinkle สีสันสดใสด้วยนะ จากนั้นก็เทโกโก้สีฟ้าของเราลงไป เจ๋งใช่ไหมะ ฉันคิดว่ามันสุดยอดมากเลย หนูน้อยต้องดีใจแน่นอน หวานกว่านี้แต่ตกแต่งอีกนิดหน่อย เธอชอบมันไหม สวยงามมาก ฉันทำเสร็จแล้ว เต็งเธอเห็นสีน้ำแสบตานั่นไหม ทำไมฉันต้องมาอยู่ร่วมกับคนพวกนี้ด้วย ฉันคิดว่าเธอคงรู้ว่าฉันจะทำโกโก้แบบไหนนะ เทโกโก้สุดเข้มข้นลงในแก้วโป๊ด แล้วก็เพิ่มเครื่องประดับและหนอนที่น่ากลัว มันก็แค่เยลลี่นะ ไม่ต้องกลัวหรอก พร้อมแล้ว ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลย หนูน้อยเธอพร้อมหรือยัง ใช่แล้วหนูพร้อมเสมอ ทุกแก้วดูน่าอร่อยมาก โกโก้แก้วนี้สดใสสุดๆ อีนี่เป็นคนทำมันอย่างแน่นอน อร่อยจังเลย อ๋อ และอันนี้คือคุณย่าที่รักของหนู โกโก้ของคุณย่าอร่อยเสมอเลย โอ้เวนส์เดย์อีกแล้ว กะโหลกที่เธอชอบ งั้นมาลองกัน ทั้งเยลลี่และโกโก้อร่อยมากเลย
Okay.
แต่หนูต้องเลือกแก้วนึงนะสิ งั้นหนูเลือกแก้วนี้ อินิดอยากรู้จังว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของเธอนะ มีอาได้ corn dog เจ๋งมาก แล้วของเจนล่ะ รีบเปิดเร็วเข้า อ๋อมันคือกระดูกสำหรับหมานะ ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอชอบอาหารหมาแบบนี้ งั้นมาเริ่มกันที่มีอานะ ได้สบายมาก มาลอง corn dog กับช็อกโกแลตกันเลย ดูนี่สิว่ามันน่ากินแค่ไหน ใช่แล้วชีสยืดสุดๆเลย วิเศษมาก ฉันก็อยากกินบ้างอะ เอาล่ะ ฉันกิน corn dog ไปแล้วไม้หนึ่ง ตอนนี้ได้เวลาของไม้ที่สอง ฉันจะกินมันพร้อมกัน ดูนี่สิ มันยืดมันเยิ้มแค่ไหน ว้าว มันดูน่ากินมาก ดูเหมือนว่าชีสกับช็อกโกแลตเข้ากันได้ดีกว่าที่คิดนั่นเนี่ย หมดแล้วล่ะ เจนตอนนี้เธอกินต่อได้ ใช่ แต่ฉันไม่อยากกินเลยสักนิดอะกระดูกสำหรับหมาไม่น่ากินเลยอะ ฉันไม่คิดว่าแม้แต่ช็อกโกแลตจะช่วยได้ซ้ำแต่ยังไงก็ต้องลองดู เอาล่ะ เป็นไงเป็นกัน ก็ไม่แย่นะ เออ มันแข็งอะ โอ้จริงด้วย มอลลี่มาหาฉัน โอ้เธอชอบกระดูกใช่ไหมล่ะเจ้าเพื่อนรัก เอามันไปกินได้เลยน้ำเป็นของเธอแล้ว ดูนี่เสียมันน่ารักแค่ไหนอะ เรากำลังรอขนมครั้งใหม่ เจนอยากเปิดก่อนละ มาดูกันว่าเธอได้อะไร โอ้ว้าวมันคือป๊อกกี้และสดใสมากด้วย มีอาเปิดฝาของเธอเร็วเข้า โอ้โห มันคือขึ้นช่ายละ งั้นฉันจะเริ่มกินก่อนนะ ฉันได้ป๊อกกี้แสนอร่อย คอยดูนะว่าฉันทำอะไรได้ นี่ไงล่ะเธอทำแบบนี้ไม่ได้หรอก อร่อยจังเลย อยากกินมากกว่านี้นะ ดูนี่สิแต่ละแท่งมีหลากสี มันเจ๋งมาก ตอนนี้ก็ไปจุ่มในช็อกโกแลตกัน ฉันอยากกินให้หมดเลย แล้วก็หยุดกินไม่ได้แล้ว นี่มีอาหยุดน้ำลายไหลได้แล้วนะ เธอทำให้ฉันไม่อยากอาหารนะ อ๋อฉันนึกไอเดียได้แล้ว ฉันจะลองป๊อกกี้สักอันไอ้ ฉันไม่ได้บอกว่าจะแบ่งนะ มันไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำ ฉันอยากลองกินคนเดียวนะ ตอนนี้ก็จุ่มป๊อกกี้ทั้งหมดในช็อกโกแลตกัน ดูนี่สิมันมีเยอะมากแล้วก็หลายสีด้วย และพอขึ้นมาช็อกโกแลตก็ยิ่งสวยยิ่งขึ้น เป็นไงล่ะสุดยอดไปเลย มาลองกัน มันอร่อยเกินบรรยายอะ เอาล่ะมีอาเธอกินต่อได้แล้วนะ โอเคโอเคขึ้นช่ายมันดูแย่มาก ฉันจะจุ่มอันใหญ่ขนาดนี้ลงไปในช็อกโกแลตได้ยังไงอะ งั้นก็มาเริ่มจากใบก่อนแล้วกัน เอาแล้วนะ โอ้โห ขนาดเคลือบช็อกโกแลตยังดูน่ากลัวอยู่ดี เอ้ย มันมีรสชาติเหมือนเขียวมากเลยอะ ฉันต้องทำได้เพราะฉันเก่ง โอเคต้องสติไว้ แล้วก็จุ่มขึ้นไส้ทั้งหมดลงไปในช็อกโกแลตในครั้งเดียวเลยจะได้กินให้หมดเร็วๆ ฉันต้องรวบรวมสติ แล้วก็กินทุกอย่างให้เร็วที่สุด ฉันทำได้ ฉันเก่งอยู่แล้ว โอ้ยฉันรู้สึกเหมือนวัวที่กำลังกินหญ้า ใกล้แล้ว ชิ้นสุดท้ายฉันทำได้ ไม่คิดเลยว่าจะทำได้จริงๆ เอาไม่นะ ฉันรู้สึกแย่ชะมัด มีอาเธอเก่งมาก เอาล่ะ ครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกันนะ มาเปิดฝากันเลย โอ้โห มันคือแมคโดนัลล์เจ๋งอะ แล้วของมีอาล่ะ เอ้ย มันคือกระเทียม น่าขยะแขยง งั้นก็มาเริ่มกันที่เจนดีกว่าว่าเธอมีของอร่อยแน่นอน เอาล่ะฉันจะลองชุด Happy Meal ของฉันนะ ในนี้มีของอร่อยมากมาย ก็อย่างเช่นเบอร์เกอร์ฉ่ำๆสวยๆแบบนี้ ดูนี่สิ แล้วมันก็มีกลิ่นหอมสุดๆ แถมในนี้ยังมีเฟรนช์ฟรายด้วย วิเศษไปเลย แต่ฉันเห็นว่ายังมีอย่างอื่นอีกนะ เอาล่ะมาดูกัน และมันก็คือไอศครีมล่ะ เจ๋งอะทุกอย่างดูน่ากินมาก ตอนนี้ฉันอยากลองเบอร์เกอร์ให้เร็วที่สุด
What?
เธอต้องการอะไรอะ ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะจุ่มมาลงในช็อกโกแลต ฉันหวังว่าเบอร์เกอร์จะเข้ากันได้ดีกับช็อกโกแลตนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน ตอนนี้แหละได้เวลาแล้ว โอ้ว้าว มันอร่อยจริงๆ ฉันชอบแบบนี้มากกว่าอีกนะ ใช่แล้วต่อไปก็ได้เวลาของเฟรนช์ฟราย ฉันคิดว่าช็อกโกแลตไม่ทำให้เสียรสชาติแน่นอน จุ่มลงไปเลย มาลองกัน ว้าว อร่อยอ่ะ ขอสักชิ้นได้ไหมอ่ะ แค่ชิ้นหนึ่งนะ โอ้เย่ขอบคุณนะเจน ฉันใฝ่ฝันที่จะลองมันฝรั่งคำช็อกโกแลตมาตลอดเลย ตอนนี้ได้โอกาสแล้ว ว้าว อร่อยอ่ะ ฉันนึกไอเดียได้แล้วล่ะ ทำไมมาจุ่มทีละอันล่ะ ใส่ช็อกโกแลตให้ทั่วมันฝรั่งไปเลยแบบนี้ ดูนี่สิว่ามันน่าทึ่งแค่ไหน สุดยอด มาลองกัน แล้วทำไมแมคโดนัลล์ไม่ทำมันฝรั่งกับช็อกโกแลตแบบนี้นะ อร่อยจะต้องบอกต่อแน่นอน หยุดกินไม่ได้แล้ว ใช่ฉันเข้าใจแล้วหยุดโม้สักทีเถอะนะ ตอนนี้ก็มาลองกันฉันมีไอศครีมอยู่ มันอร่อยมากๆเหมือนกันเลย มาลองกับช็อกโกแลตด้วยกันนะ วิเศษมาก มันอร่อยมากๆด้วย การกินไอศครีมปิดท้ายถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว ใช่แล้วมันอร่อยเกินบรรยายนะ เอาล่ะฉันกินหมดแล้ว มีอาตอนนี้ตาเธอเริ่ม กระเทียม ฉันลืมมันไปเลยอะแต่ฉันไม่อยาก ก็ได้ก็ได้ ฉันจะลองกับช็อกโกแลตดูนะ แค่เห็นก็จะอ้วกแล้ว
Oh my god.
รสชาติน่ารังเกียจที่สุดเลย ฉันต้องการช็อกโกแลตมากกว่านี้ ฉันต้องทำได้ แค่ดูก็จะอ้วกแล้ว เอ้ยน่าขยะแขยงมากแต่ว่าฉันทำได้ฉันภูมิใจตัวเองนะแต่ท้องฉันไม่ปลื้มสิ่งนี้แน่ โอ้ขอโทษนะเจน กลิ่นมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เราไม่ไหวแล้วที่จะได้รู้ว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอนะเจนเปิดได้ โอ้โหมันคือแหวนอมยิ้มล่ะเจ๋งไปเลย รีบเอามาใส่นิ้วทั้งหมดดีกว่าแล้วก็จุ่มลงไปในช็อกโกแลตกัน ดูสิมันสวยแค่ไหน แหวนทั้งหมดเป็นของฉันคิดว่าไงล่ะมีอาสวยปะ ตอนนี้ก็ได้เวลาจุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้ว ดูนี่สิอมยิ้มเคลือบช็อกโกแลตสวยสุดๆเลย โดยเฉพาะได้หนูหลายอันแบบนี้อร่อยมากๆอ๋อน่ากิน แต่ตอนนี้มาดูกันว่าฉันได้อะไร อ๋อโหมันคือชีโตสแต่ว่ามันเผ็ดมาก ฉันชอบชีโตสนะแต่ไม่ใช่รสเผ็ดแบบนี้ ฉันต้องลองสักอัน เอาเราจะได้ให้คะแนนว่าความเผ็ด1 ถึง 10เป็นยังไง ไม่เผ็ดเลยอะ งั้นมาลองหลายๆอันก็คงไม่เป็นไรนะ เสียบในไม้แล้วก็เอาไปจุ่มในช็อกโกแลตกัน ดูนี่สิเหมือนบาร์บีคิวอะจุ่มไปเลย โอ้โห เป็นไงล่ะชีโตสดูน่ากินขึ้นเยอะพอเคลือบด้วยช็อกโกแลต พิเศษมากอยากกินให้หมดเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว หมดแล้วล่ะ โอ้ความแซ่บกำลังมา นี่มันเผ็ดมากฉันกันไม่ไหวแล้วระวัง มีอาหยุดนะโอ้ไม่นะฉันเต็มไปด้วยเขม่าวไฟอะ โอ้ไม่มันยังเผ็ดอยู่ต้องล้างด้วยช็อกโกแลต เฮ้ยพอยังชั่วมันช่วยได้จริงๆแต่ฉันอยากดื่มมากกว่านี้อะ โอ้หมดแล้วอะ แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกเผ็ดอีกต่อไปแล้ว ครั้งนี้ข้าจะเปิดฝากันก่อนงั้นเปิดพร้อมกัน โอ้โหใครได้แตงโมสวยๆเนี่ย นั่นคือมีอานั่นเองเธอโชคดีมากมาดูกันว่าจะได้อะไร เอ้ยมันคือวุ้นกับบรอกโคลีน่าขยะแขยงงั้นมาเริ่มกันที่เจนนะ โอ้ก็ได้ก็ได้ มาดูกันว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน ด้วยช้อนนะจะได้กินได้ง่ายขึ้น ตักขึ้นมาชิ้นเล็กๆได้แล้ว ก็เอาไปเคลือบกับช็อกโกแลตนะ ยังไงมันก็ดูแย่อยู่ดีอะบอกมันจะไม่เขียวน้อยลง ไม่ล่ะ ฉันต้องการช็อกโกแลตมากกว่านี้ ขอแบบเยอะๆเลย หน้าสีเอียงแต่ก็พอทนได้เพราะช็อกโกแลตนะ เอาล่ะฉันต้องรีบกินให้หมดจะได้ลืมมันให้เร็วที่สุดซะ โอ้เธอทำได้ยังไงเนี่ย อีกแค่2-3 คำเท่านั้น โอ้ยเหลือแค่ชิ้นบรอกโคลีที่แย่ที่สุดแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการช็อกโกแลตมากกว่านี้ เอาละนะใกล้แล้วฉันทำได้ เอ้ยเหม็นเขียวอ่ะฉันไม่ชอบมันสักนิด เอาแย่ในที่สุดจะได้ลองแตงโมกับช็อกโกแลตแล้ว จุ่มลงไปในช็อกโกแลตเลย และตอนนี้ก็มาลองกัน อร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้ ฉันต้องการช็อกโกแลตเยอะๆวิเศษอะ หยุดไม่ได้แล้ว อีกแค่2 ชิ้น เคลือบลงไปเลย ฉันจะหม่ำแล้วนะ นี่แหละเรียกว่าความสุข โอ้ฉันลืมนึกถึงเรื่องเม็ดไปเลยฉันต้องคายมันออกไป มีอาไม่ใช่ที่ฉันนะหยุดปนกันแตงโมของเธอเดี๋ยวนี้เลย หมดหรือยังอะ ฉันต้องการหน้าแตงได้ไหม อ๋อดูหน้านี่สิตลกจัง ครั้งนี้มาเป่ายิงฉุบกันนะ และพวกเธอจะได้อะไรโอ้มีอาได้เปิดก่อนละ โอ้ว้าวมีซีเรียลแสนอร่อยรอเธออยู่ใต้ฝาแล้วเจนล่ะโอ้โหมันคือไข่ดิบฝันร้ายที่เป็นจริง เออเย้ฉันโชคดีที่สุดงั้นก็มาลองซีเรียลกันดีกว่า จุ่มลงไปในช็อกโกแลต โอ้โหดูน่ากินนะ อร่อยจัง ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วมันคือซีเรียลแต่ฉันไม่มีนมแต่ว่าฉันมีช็อกโกแลตนะเพราะงั้นฉันจะกินอาหารเช้ากับช็อกโกแลตแบบนี้ ใส่ช็อกโกแลตลงไปให้เยอะๆเลยจนท่วมชาม มันต้องอร่อยแน่นอน ตอนนี้ก็มีช้อนแล้วมาลองกัน ว้าวมันอร่อยจริงๆด้วย เจนเธอน่าจะได้ลองแบบนี้สักครั้งในชีวิตนะ ฉันหยุดไม่ได้แล้วล่ะ อร่อยจนต้องเลียชามเลย ฉันได้ไข่ดิบจริงๆเหรอแล้วจะกินกับช็อกโกแลตได้ยังไงเนี่ย แต่บางทีนะถ้าเลียช็อกโกแลตที่ไข่ก็อาจจะอร่อยก็ได้ อร่อยจริงๆแหละ แต่ถ้ากัดเข้าไปล่ะ เอ้ยน่าขยะแขยงไข่ดิบรสชาติแย่มากฉันไม่ชอบเลยสักนิด อ๋อฉันมีไอเดียแล้วมีอาขอยืมชามหน่อยได้ไหม โอ้ขอบคุณนะ ตอนนี้ก็ตอกไข่ลงไปทั้งหมด อย่าให้เปลือกหล่นลงไปด้วยนะ
Let's go!
และจากนั้นก็เอาชามไปรองที่น้ำพุช็อกโกแลต เติมช็อกโกแลตให้เต็มชามเยอะๆแบบนี้แหละ คอยดูนะ และจากนั้นก็ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้ที่ตี คนๆๆๆๆแบบนี้ สมบูรณ์แบบมาลองกัน โอ้ว้าว อร่อยอ่ะ ฉันพร้อมดื่มให้หมดเลย จริงๆนะไม่เอามันอร่อยมากๆทำไมไม่มีใครบอกนะ ฮะเจนเธอมีหนวดด้วยอะอร่อยแล้วก็ยังตลกอีกด้วยนะ และอาหารจานสุดท้ายรีบเปิดฝาเร็ว โอ้ว้าวมีอาได้ Pop It เจ๋งไปเลยเธอน่าจะรีบลองนะมันคือเยลลี่หรือเปล่า โอ้ใช่จริงๆด้วยเจ๋งอะ ฉันเพิ่งเคยเห็นแบบกินได้เป็นครั้งแรกแบบนี้นะอยากลองแล้วแล้ว ขอเลียสักครั้งหนึ่ง เอาล่ะตอนนี้มาดูว่าจะได้อะไร เอ้ยมันคือตีนไก่อะ เออเจนงั้นฉันขอไปก่อนนะ
Okay.
ตอนนี้ก็มาลองเยลลี่ Pop It กันดีกว่า และพอยิ่งกินเข้ากับช็อกโกแลตแบบนี้นะยิ่งดูน่ากินขึ้นเยอะเลยจุ่มเยอะๆแต่ก็มาลองกัน ว้าวอร่อยอ่ะมันอร่อยจริงๆนะ ฉันพร้อมที่จะกินให้หมดทุกคำเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้วคำสุดท้าย วิเศษ ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้วล่ะ จริงปะก็ได้ มาให้คะแนนกันตีนไก่พวกนี้ดูน่ากลัวมากอะ หวังว่าช็อกโกแลตจะทำให้มันดูน่าดึงดูดยิ่งขึ้นนะ เราต้องการช็อกโกแลตเยอะๆยิ่งเยอะก็ยิ่งดี เอาล่ะเป็นไงเป็นกัน เอ้ยน่าขยะแขยงแถมตีนไก่ยังมีเล็บยาวมากด้วย แม้แต่ฉันจะไม่ได้กินตีนไก่แต่ฉันก็รู้สึกแย่ที่ต้องมองมันนะ เยี่ยมมากเจนเธอเก่งจริงๆตอนนี้เธอแค่ต้องกินไก่ในชามให้หมดนะ แค่นั้นแหละรีบจุ่มลงไปในช็อกโกแลตเยอะๆเฮ้ยตีนไก่ที่เคยเดินบนพื้นแล้วก็วางไข่ทำไมฉันโชคร้ายขนาดนี้นะ ฉันต้องทำได้เหลือแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้น ฉันจะทนไม่ไหวแล้ว อีน่าขยะแขยง ฉันไม่เป็นไร